ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ เรื่องวิธีการแก้ปัญหานะครับ ปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับก็ จะใช้วิธีแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่า อย่างเช่นเรื่องของอันที่หนึ่งนะครับเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ การเปรียบเทียบนั้นเป็นการพิจารณาเปรียบเทียบสิ่งต่างๆนะครับตั้งแต่ สององค์ประกอบขึ้นไปหรือว่าสองอย่างขึ้นไปนะครับเพื่อให้เห็นลักษณะที่ มันเหมือนกันหรือว่ามันแตกต่างกันระหว่างสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับ เรามาดูในตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนนะครับเรื่องของการเปรียบเทียบหุ่นยนต์นะครับ ระหว่างหุ่นยนต์ อาร์ ทู นะครับกับหุ่นยนต์ Ducky นะครับ ว่า หุ่นยนต์สองตัวนี้นะครับมีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเอาเรามาดูที่ความเหมือนกันก่อนนะครับ ความเหมือนของ หุ่นยนต์สองตัวนี้ก็คือเขาเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนะครับ อ่าอันแรกนะครับสองก็คือ มีมือและขาเท่ากันนั่นเองนะครับสังเกตว่า อ่าทั้งสองสองตัวเนี่ยนะครับมีทั้ง อ่ามือแล้วก็ขานะครับอย่างละ สองอันเท่ากันนะครับ อ่าสามก็คือ ใช้สั่งงานผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้คือความเหมือนของเขานั่นเองนะครับ เรามาดูความแตกต่างกันบ้างนะครับว่า มีสิ่งใดบ้างที่แตกต่างกันนะครับเรามาดูสิ่งแรกกันก่อนนะครับอ่า มี สีที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับสังเกตได้เห็นว่าหุ่นยนต์ อาร์ ทู เนี่ยนะครับก็เขาจะมีสีเขียวนะครับ ส่วนหุ่นยนต์ Ducky เนี่ยครับเขาก็จะมีสีเหลืองนั่นเองนะครับ อ่า สองที่เขาแตกต่างกันก็คือหุ่นยนต์ อาร์ ทู เนี่ยนะครับเขาไม่มีล้อนะครับ แต่หุ่นยนต์ Ducky นั้นที่เท้าของเขามีล้อนั่นเองนะครับ สามนะครับอ่าหุ่นยนต์ Ducky นั้นมีรูปร่าง คล้ายกับเป็ดนะครับแต่หุ่นยนต์ อาร์ ทู นั้นมีรูปร่างคล้ายกับ อ่าคนนั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูในตัวอย่างที่สองกันบ้างนะครับเรื่องของการเปรียบเทียบบ้านนะครับ สังเกตได้ว่านะครับว่าบ้านทั้งสองหลังนี้นะครับมีทั้งความเหมือนแล้วก็ความ แตกต่างกันนั่นเองนะครับเรามาดูที่ความเหมือนกันก่อนนะครับ อ่าบ้านสองหลังนี้มีที่จอดรถเหมือนกันนะครับ อ่าบ้านหลังที่หนึ่งก็มีที่จอดรถบ้านหลังที่สองก็มีที่จอดรถนั่นเองนะครับ อ่าทั้งสองบ้านก็มีสนามหญ้าที่เหมือนกันนะครับ อ่า มีลักษณะรั้วบ้านที่เหมือนกันนะครับอ่า อันนี้สามนะครับ สี่ก็มีทางเดินหน้าบ้านเหมือนกันนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูที่ความแตกต่างกันบ้างนะครับนักเรียน อ่าความแตกต่างอย่างแรกเลยก็คือมีสีหลังคาบ้านที่ไม่เหมือนกันนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งมีหลังคาบ้านเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนบ้านหลังที่สองนะครับมีหลังคาบ้านเป็นสีน้ำตาลนั่นเองครับ อ่าสองก็คือมีรูปแบบบ้านที่ไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตได้ว่าบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะมี อ่าสองชั้นนะครับ ส่วนบ้านหลังที่สองเนี่ยเขาจะมีชั้นเดียวนะครับ อ่ามีจำนวนต้นไม้ที่แตกต่างกันนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งเขามีต้นไม้หลายต้นเลยนะครับ ส่วนบ้านหลังที่สองเขามีอยู่ประมาณ อ่า สี่ห้าต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็บ้านหลังที่หนึ่งนะครับก็มีจำนวนรถอยู่แค่หนึ่งคัน นะครับ ส่วนบ้านหลังที่สองมีจำนวนรถอยู่ที่ประมาณเอ่ออยู่ที่สามคันนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็คือความเหมือนแล้วก็ความ แตกต่างนั่นเองนะครับ เราเรียกกันว่าเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ อ่าจากตัวอย่างเนี่ยจะสังเกตว่า นักเรียนจะเข้าใจ การเปรียบเทียบลักษณะต่างๆ ระหว่าง สิ่งของสองชนิดนะครับ ว่าควรต้องใช้ทักษะ ใดบ้างที่มาสังเกตนะครับแล้วก็ สิ่งใดบ้างที่มันมีความเหมือนกันมีคล้ายกัน แล้วก็สิ่งใดบ้างที่มันแตกต่างกันนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับเรื่องของการลองผิดลองถูกนะครับอ่าการลองผิดลองถูกนั้นเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกเพื่อ การทดลองทำนะครับ โดยเราเนี่ยไม่รู้ผล ของการกระทำนั้นๆนะครับ ว่า มันถูกต้องหรือไม่นะครับ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาโดยการทดลองนะครับ ซึ่งทำซ้ำๆหลายๆ ครั้ง นะครับ จนเกิดการเรียนรู้แล้วก็พบวิธีการ แก้ปัญหานั่นเองนะครับ เรามาดูในตัวอย่างนะครับ ในสถานการณ์นะครับ ลิงจะเดินทางเพื่อไปเก็บกล้วยมาเป็นอาหาร โดยใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกนะครับ ซึ่งเส้นทางที่ลิงเนี่ยสามารถเดินได้ก็มีหลายเส้นทางนะครับ แต่ว่าก็จะมีอยู่หนึ่งเส้นทางเท่านั้นนะครับ ที่จะพาลิงเนี่ย ไปหากล้วยได้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องจึงจำเป็นต้องต้องลองผิดลองถูกนะครับ โดยการ ลากเส้นไปตามเส้นทางที่เขามีให้เลยนะครับ เราลองดูในตัวอย่างแรกกันก่อน อาจจะเดินในเส้นทางนี้ อ่าซึ่ง เมื่อเราเดินไปแล้วนะครับ ก็ ไปไม่ถึงกล้วยที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องลองลากเส้นใหม่นะครับ อ่าอาจจะเป็นเส้นทางนี้ อ่าครั้งที่สองก็อาจจะยัง ไม่ถึงเส้นทางที่เราต้องการอยู่ดีนะครับนั้นเราก็ต้องลองไปเรื่อยลองซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆ ครั้งเพื่อให้เราสามารถเนี่ยได้เส้นทางที่ถูกต้องนะครับอ่าก็อาจจะเป็น อ่าสามครั้งสี่ครั้งหรือว่าอาจจะบางครั้งอาจจะลอง ในครั้งเดียวก็อาจจะถูกเลยก็ได้นะครับอ่านี่คือวิธีการ ลองผิดลองถูกนั่นเองนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็มีคำศัพท์นะครับ อ่า comparison นะครับ comparison นะครับก็คือ การเปรียบเทียบนะครับ ก็คือการพิจารณาสิ่งของสองสิ่งนะครับ เพื่อให้เห็นองค์ประกอบที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนั่นเองนะครับ comparison นะครับอ่า วันนี้นะครับก็จะมีใบงานให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งในใบงานใน activity สองจุดสาม นะครับ ให้นักเรียนเนี่ย พิจารณาภาพต่อไปนี้ แล้วก็หาภาพที่มันหายไปนั่นเองอ่ะเรามาดูในตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันก่อนนะครับ อ่าสังเกตได้ว่าในข้อที่หนึ่งเนี่ย รูปนะครับ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็วงกลมนะครับ ซึ่งสี่เหลี่ยม อันแรกนะครับมีสีนะครับ อันที่สองก็เป็นสามเหลี่ยมที่มีสีเขียวนะครับ อันที่สามเป็น วงกลมที่มีสีม่วง เรามาดูช่องที่สองกันบ้างนะครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยมที่ อ่ามีพื้นเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นวงกลมที่อยู่ ที่มีพื้นเป็นสีขาวนะครับ เรามาดูอันต่อไปนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมที่มีสีนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมที่มีสีเขียว แล้วก็ วงกลมที่มีสีม่วง ดังนั้น ภาพที่มันหายไปก็คือ เราก็พิจารณาจากทั้งแถวแล้วก็ ทั้งแถวแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า รูปที่มันหายไปนั่นคือรูป สามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ มี พื้นหลังนะครับ มีสีพื้นเป็นสีขาว ดังนั้นสามเหลี่ยมที่มีพื้นเป็นสีขาวก็คือ คำตอบในข้อ สี่ นั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้นักเรียนลองพิจารณาจาก รูปร่างแล้วก็สีที่อยู่ใน ในใบงานนั้นๆนะครับ ส่วน อันที่สองนะครับเป็น activity สองจุดสี่ นะครับ ให้เรียนพิจารณาภาพต่อนี้แล้วก็ วาดภาพที่หายไปลงในช่องว่างนะครับ อ่าอย่างใบงานที่ activity สองจุดสาม สองจุดสี่ นะให้นักเรียนเขียนเฉพาะ คำตอบนะครับอ่าไม่จำเป็นต้องเขียน โจทย์มาให้กับครูนะครับ ให้เรียนเขียนคำตอบมาเลยนะครับ ดูดูในตัวอย่างกันก่อนนะครับ อ่าสังเกตว่าจะมีอยู่สี่ช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งมีหนึ่งจุดนะครับ ช่องที่สองมีสองจุด ช่องที่สามเว้นเอาไว้นะครับ เราไม่รู้คืออะไร ส่วนช่องที่สี่นั้นมีสี่จุดนะครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับ เราก็จะรู้ได้ว่าช่องที่สามนั้น ก็จะมีจุดอยู่สามจุดนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็ให้นักเรียนลองพิจารณานะครับกรณีมีอยู่สิบข้อนะครับ เขียนเฉพาะคำตอบมาให้ครูนะครับ อ่าส่วนใบงาน อีกสองอันก็คือเป็นให้นักเรียนนะครับทำการ อ่า activity สองจุดห้า นะครับ พิจารณาภาพสถานการณ์ต่อไปนี้จากนั้น เขียนเส้นทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดให้ถูกต้องนะครับอ่าซึ่ง อันนี้เราก็จะใช้วิธีในการลองผิดลองถูกนั่นเองนะครับอ่านักเรียนก็อาจจะลองลากเส้นนะครับ เพื่อให้สามารถ ไปยังทางออกให้ได้นั่นเองนะครับ อ่าอันนี้คุณครูแจกใบงานให้กับนักเรียนแล้วเนาะส่วนถ้าใคร ไม่มีใบงานนะครับ ก็สามารถที่จะวาดรูป นะครับ โดย ใช้ วาดเส้นทางให้ถูกต้องนะครับ ส่วนรูปร่างรูปของสิ่งของนะครับ จะเป็นรูปอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ขอให้เส้นทางนั้น ถูกต้องไว้ก่อนนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำลงในใบงานเลยนะครับ ถ้าใครมีใบงานนะครับ ส่วนวันนี้กิจกรรมของครูแชมป์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ พบกันใหม่อีกในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ